วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงวัดอะไรนะภูเขาทองเฮ้ยทำไมมีควันแบบนี้เนาะ
โอ้ใช่ มันมีแบบอายหมอกน้ำอะไรเงี้ยเหมือนแบบควันน้ำออกมาเลยเนาะ
ใช่ อ๋อใช่ใช่
เหมือนหมอกเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ยเป็นไอ้น้ำหรือเปล่า
เร็วเร็วเร็ว
ใส่มะพานเลย
เฮ้ยทำให้เย็นด้วยนะ ไปแล้วมัน
แต่ว่า
เฮ้ยมันเรามาป่าหิมพานต์
เราก็สามารถที่จะอยู่กันได้
เฮ้ย เดินขึ้นเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยเหนื่อยน้ำนี่ต้องเอาหอบอย่างนี้มาเลย
เราจะรักเขา
ใช่ยังไม่
ต้องเอา
เราจะมี
ครึ่งเลยนะคะ
ใช่ต้องเอาขึ้นอย่างนี้มาเลย
เมตตากรุณาต่อเขา
ยังไม่ครึ่งใช่ไหมตอนเนี้ย
แล้วเราก็จะให้
ใช่ใช่
โอ้
ความ
เพราะว่าพี่ใหม่ถึงแพ้อยู่ข้างล่างแล้วเดินขึ้น
นับถือเชื่อถือ
ใช่
มาแล้วเพราะว่าพี่ใหม่เคยมาเห็นบ่อยแล้วใช่ไหม
แม้เขาจะยากจน
น่าจะแน่วน
น่า
ผ้า
หนูไง
จะใช่เหรอ
ขาดเสื้อขาด
เราขึ้นไปวนนั้นอ่ะ
โอ้โอ้ต้องวนวนวนไปอย่างนี้เหรอ
แต่ศีลของเขาไม่
ใช่ใช่
ด้วยอย่างนี้แล้ว เราก็จะเห็นได้ว่า
สองซี่เลย <laughs> ย้าย
เรา
ยายสองซี่
ข้าง สองซี่เลยมัน
ขารถสั้นเลยยายสองซี่ไหมล่ะกรุงเทพมหานครสวยมากเลย
นั่นอ่ะ
อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร เราก็ควรจะมีกันไว้ แต่ถ้าเราเข้าใจก็สามารถที่จะบรรเทาให้เบาบาง และทำให้หมดไปได้ในที่สุด สิ่งที่จะบรรเทาให้เบาบางลงไปได้อย่างหนึ่งนั้น
ตอนนี้บัวหองเข้าไปกราบพระนะคะ เหนื่อยไหม
อะไรนะ
เหนื่อยไหมขึ้นมาถึงเนี้ย
ไม่เหนื่อยขึ้นมาเห็นวิวแล้วก็หายเหนื่อยแล้วใช่คือแบบเห็นทั้งหมดเลยอ่ะ
หายเหนื่อยเลย <laughs> ใช่
มันคือจุดสูงสุดที่นี่เลยเนาะ ก็ได้มาชมวิวที่นี่ก็ถือว่าได้มาเห็นกรุงเทพแล้วนะคะ
เห็นทั้งเมืองเลยเนาะ
ใช่เห็นหมดเลยขนาดไม่ใส่แว่นยังเห็นเลยนะตอนนี้
<laughs> สายตาสั้นกลายเป็นสายตายาวแล้วนะ
ใช่สายตายาวแล้วตอนนี้
ไม่เคยที่เชียงตุงไม่มีแล้วก็ไม่เคย
ทำอะไรอ่ะ
เห็นตู้หยอดนี้เลย
ลองดูใช่ไหม
<laughs> ลองดู
จะเป็นหรือเปล่า
โอ้
ว่าขั้นตอนที่ทำยังไงบ้าง
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
รู้ไหม
ปัจจัยเซปัจจัยใส่ที่ไหนอ่ะ20 บาทใช่ไหม20
แบงค์ก็ได้
เหรียญเหรียญไล่ไหมเหรียญอะ
เหรียญ
อ๋อ
เหรียญเราหยอดตรงนี้เนาะ
เหรียญ10 บาท
เหรียญใช่
ใช่ไหมเหรียญหยอดตรงนี้ใช่ไหม
เหรียญหยอดตรงนี้ตรงนู้นน่าจะเป็นแบงค์
หรือว่า
ลองดู
จะเอาอะไรก่อนดี
กำ
จะกินที่ซัง
เอาอะไร
ต้องรับธนบัตรอันนี้ช่วงรับธนบัตรเหรอ
ธนบัตรว่าเป็นแบงค์ไง
ไม่ใช่เราจะกินอะไรเอาโซมันเซอร์ก่อน
สปอนเซอร์ เอาแล้วเรากดยังไงอ่ะเรา
โซมันเซอร์กี่บาท20
หมอกกดเป็นไหม
ก็ต้องลองดูอะ
ลองดู
อ๋อ
เอาดิ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยทางนี้ นี่ได้แล้ว สปอนเซอร์เย็นเย็น
เย็นเย็น เนี่ย
<laughs> โอเคตอนนี้เราจะลงไปแล้ว
รักกันเชียว รักกันเชียว ช้านะเนี่ย
<laughs> เอออิสของอิสาพาวของไปหาผู้บ่าวไทยไป จะลงไปแล้ว
ถือว่าประสบความสำเร็จในการเดิน
โอเคตอนนี้เราไล่มาถึงแล้วนะคะก็
ใช่
มีแล้ว
ลงเลยเราจะลง
ลงเลยทางนี้
อย่างนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ใช่ใช่ไปเลย ก็ตามบัวของลงไปเลยนะคะคือพี่ใหม่รออยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
แต่เมื่อเกิดความทุกข์แล้ว เราไม่ได้มอง
บัวของเดินไวมาก
ว่า เกิดมาจากเหตุอะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่ใหม่รอ
พี่ใหม่น่าจะไปรอทางออกแล้วเนาะ
เหตุหลายอย่าง แต่ในหลายอย่างนั้นอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการล่วงละเมิดศีลข้อที่หนึ่ง
อุ้ยสวยมาก
เราได้เคยเบียดเบียนเขา เราได้เคย
ครั้งแรกของน้องหนุ่มนะคะ ที่มาวัดภูเขาทองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยไม่เคยมานะคะ สวยงามมากแล้วก็วิวก็สวยมากเลย ตอนนี้กำลัง เดินลงอยู่นะคะ ก็จะไปเจอ พี่ใหม่ที่ด้านล่างเลยนะคะ <laughs> ต้องเดินช้าๆหน่อยเพราะว่า ลงเป็นขาลง ก็ตอนนี้นะคะ เห็นเขาขายลอตเตอรี่ก็เลยจะไปซื้อนะคะเผื่อ
ใช่ไปไหว้พระกับ
ใช่
ขอพรมาเรียบร้อย
ใช่
สักนิดนึงนะคะ
ใช่ลุ้นก่อน
หวังสักนิดนึง
<laughs> เผื่อจะได้6 ล้านจะได้มาอีกนะคะ
เที่ยวอีกเนาะ
ใช่
เป็นแม่เลี้ยงเชียงตุงเลยนะ
<laughs> ขอให้ได้เนอะ นี่มาดูก่อน
โอ้ยจะปวดหาเลขอะไรคะ
ดูก่อนค่ะ
หาตัวไหนคะถามได้จ้ะ
อันนี้ขายไว้ละเท่าไหร่คะ
อันนี้ใบละ 100
ไว้ละ 100
อันนี้120นี่เลขดัง
อ๋อถ้าเลขดังนี้120
นี่เลขดัง ใช่ เพราะว่า
อ๋อ ถ้าเลขหลังนี้ 120
อันนี้ซื้อมาแพง อันนี้ได้มาคนละราคากัน
อ๋อ อันนี้คือ100 หนึ่ง
จ้ะอันนี้ใบละ 100
เฮ้ย ตัวนี้นี่สวยเนาะอ๋อนี่สวยนะ
เอาของสวยๆหลับตาจิ้มเอา
ข้างบนก็12 ล้าน
อันนี้มือตาแล้ว อันนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เออนั่นก่อนใช่ไหม
อ่ะแล้วหลับตาลุ้นอีกครั้งหนึ่งเอาสอง
ใบเดียวเหรอหลับตาลุ้น
เอาใบนี้ด้วยเอาใบนี้ด้วยเอาแผง
ใบ
เอาเป็น
นี้ด้วยเอาชุดด้วยไหม
เอาแผงนี้ให้ด้วย
เลือกได้
แผงนี้ก็อยากขาย
<laughs>
แต่เลยเอา
เอาแผงนู้นด้วยไหม
อ่ะเอาอันนี้ก่อนนะเอาตัวนี้ค่ะอันนี้ไว้
นั่นแหละเขาก็จิ้ม
นี่ค่ะ
ถูกรางวัลแน่อย่าลืมนะ
ทำไมไม่จิ้มอันนี้30 ล้าน
<laughs> 6 ล้านก่อนนะ
มันอยู่สูงไป
ใช่ใช่อยู่สูงไป
เอาเราซื้อได้ไงเราซื้อได้เราก็เผื่อเราถูก 30 ล้าน
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะถ้า30 ล้านเนี่ย
อันนี้800
เป็นร้อยแต่ตังเราไม่ถึง
800
เลขดังในหลวง
<laughs> แต่ตังเราไม่ถึง
โอนได้นะ
ค่ะ
จ้ เฮงๆนะคะให้ได้ 6 ล้านนะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ไล่มาแล้ว
โชคดี
2ใบไปขอพรแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะหวองซื้อไหม
ยังไม่เอาอ่ะ
ยังไม่เอา
เขตตอนที่มาคราวนู้นอะซื้อไปหลายใบไม่ถูกสักใบ
ไม่ถูกเท่าไหร่นะ
ไม่ถูกเลย
เขาบอกว่าลุ้นต้องลุ้น
ต้องลุ้นถ้าถูกรางวัลนี่อย่าลืมนะเนี่ย
โอเคนะคะ ไม่ลืมไม่ลืมเนี่ยถ้า6 ล้านมาอีกแน่ใช่
ซื้อมาดูเห็นจำปาเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่เป็นเลขอะไรเนี่ย ให้ดูเลขใกล้ๆเลย
ลุ้นโชคลุ้นโชค
15 15 42
พี่ FC ดูให้ด้วยนะถ้าถูกรางวัลนี่เตือนเลยเตือนเลย
ใช่ เตือนเลยนะคะ จะไล่มาอีกเนาะ
<laughs> จะได้มาอีกเดี๋ยวความหนุ่มเลี้ยงใช่ไหมโอ้ FC หมดนี่ไม่ไหวเลยเนอะ
<laughs> ใครจะเล่นใครเลย
ใช
โอเคโอเค
่
โอ้มีตัวเลือกเบอร์โอเค ไปแล้ว ไปเจอไปหาพี่ใหม่ก่อนว่าพี่ใหม่อยู่ทางไหน ไม่เอาแล้วกางเกงช้างอ่ะภูเขาทองเนี่ยสปอนเซอร์เข้าแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์เข้าเราซื้อเอง
<laughs> เข้าปากไง ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เข้าปากแล้วหนึ่ง
เข้าปากเข้าปากแล้วหนึ่ง เมื่อกี้มีคนถามเรานะคะ ว่า เอ้ยมาจากไหนนะคะทำไมดูแปลกมาก <laughs> น้องหนุ่มแปลกมาก
ถ้ามาสามคนเนี่ยคนดูอีกแน่เลย
ใช่ใช่
ขนาดสองคนมีคนทักแล้วเนี่ย
เขารออยู่ที่ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
ที่ไหนเดินออกก่อนอยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลย
มีแรงขึ้นมาเลยอ่ะ พอดูแล้วอ่ะ สวยมากเลยสถานที่ตรงนี้ แต่ว่าไม่เห็นใครเลยนะคะ หวอง อันนี้เป็นหินใช่ไหม
ใช่เดินเข้าได้น่าจะ
ไปถ้ำหรือเปล่า
น่าจะเหมือน
เขาให้เข้าไหมอ่ะ
ไม่เห็นคนเดินเข้าอ่ะเราไม่กล้าเข้านะ
ไม่กล้าเข้าเนาะ เรารู้ข้างนอกกันก็ได้ อุ้ย
เข้าได้
คนอื่นเข้าอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าไม่เห็น
นี่มาท้ายตรงต้นไม้นี่
แต่ว่า
ถึงทางออกแล้วแต่ไม่เห็นพี่ใหม่ตอนนี้
พี่ใหม่ไม่มีไม่ใช่พี่ใหม่ไม่มา
เสียหาย
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ต้องรีบติดต่อแล้ว โทรตลอโทรตลอ
ไหน ลองโทรเบอร์มีไหม
โทรติดตลอ
เบอร์มีไหม
นั่นแน่พี่คำโทรรับไหมรับไหม รับสายไหม
รับ ฮัลโหล
โรเบลมีอยู่ไหน ยังก่อ อะไรนะ
อะหาบันไดเลื่อนไม่เจอ
อ๋อหาอะไรลงไม่เจอ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปแล้วแหละถ้างั้น
<laughs> งั้นก็หลงสิลงอยู่ตรงนั้นเหรอ เนี่ยแบบมีมันจะเขียนไว้ทางออกอ่ะ อ๋อเขาจะเขียนไว้ทางออกอ่ะ วนไปขึ้นไปสุดๆได้ก่อน ขึ้น ขึ้นมาสุดๆก่อนปฏิปั่นออกมาแน่
โอเคเจอกันข้างล่างนะ
โอเคโอเค
อืม
โอ้เราไม่ได้ขึ้นไปเนี้ยหวัง
ไหน
นี่มีอีกเนี่ย โอ้โอ้เขาปิดไว้เนาะ
มันปันคืนอ่ะ
เออเขาปิดไว้เขาปิดไว้อันที่อันนั้นนะ
สวย วิวเห็นหมดเลย
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็ไปขึ้นไปกับพระที่ภูเขาทองแล้วนะคะ ก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ ใช่เหงื่อแตกเต็มตัวเลยตอนนี้
ใช่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ